นี่ก็คือสำรับติ่ง
สวัสดีค่ะพวกเรา
สำรับติ่ง
อยู่กับพวกเราในรายการ
มื้อนี้
React
พี่ฟ้าครับ
พี่อยู่จ้าเอาละจ้าวันนี้นะจ๊ะเราอยู่กับ เขาเรียกว่าโปรเจกต์ใหม่
ใช่
ของ Riser Music
yeah
นั่นก็คือการรวบรวมดาวแดนของตึกอโศก
ใช่
มาอยู่ที่เดียวกัน
เออ
นั่นคือโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า
Jasper
เอ้ยตายแล้วทำไม
ซึ่ง
ทำไมชื่อ Jasper เขาเอา
A S P
เขาเอาตัวข้างหน้าของชื่อแต่ละคนในวงอะ
ใช่
มาตั้ง J คือจุง
R Chan
A คือ
อู๋ธนพล
S คือ
ซานต้า
และ P คือ
ปอน
ราวิท เนี่ยโอเค เรามากับเพลงเดบิวต์เพลงแรกของวงนี้ นั่นคือเพลงที่มีชื่อว่า แรงอีกนิด
นี่โดเร่งเครื่องอะไรขนาดนั้น
แรงอีกนิด
เลย
Sadist
Sadistic
คือพี่อะ react เป็นตัว trailer ลง TikTok ตัวเองไป
อืม
ทำถึงคือไม่รู้ว่าตัวเต็มจะเป็นยังไง น่าจะแซ่บคือแบบโตแล้ว แต่ละคนโตแล้วจ้ะ ไปดูเลยดีกว่าไม่อยากพูดแล้วตื่นเต้นไปค่ะ Sadistic
ว้าโอ้โห
ว้าว
เข็ด
เฮ้ยเฮ้ยทำไมนักโทษมันแซ่บขนาดนั้นนะ
ถามคำที่ทำสนุกไหมพูดจาทิมแทงทำร้ายใจ คิดว่าฉันคงเจ็บใช่ไหม
แน่นอนโอ้โหสวย
ไหม
อ่าเธอคงจะสาแก่ใจคงมีความสุขแทบมากลองมองฉันอีกทีจะเห็นรอยยิ้มบนใบหน้า ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะมองว่าโคตรเจ็บ แต่ทำไมพอเป็นเธอฉันมองว่ามันน่ะโคตรเด็ด
คงคิดว่าจะเสียใจยิ่งเท่าไรยิ่งโดนใจ
เฮ้ย
เข้ามาเลยจะมาเลย right now
เฮ้ย
ขอแรงแรงอีกนิดสิพูดแรงแรงอีกนิดสิฉันมันแสบความช้ำให้เธอกระทำได้ตามใจขอแรงแรงกว่านี้อีกให้เธอเจ็บมันเลยเท่าที่มี
เลิศ เออ เออ
ให้รู้
เอ้ย
ว่าคนอย่างฉันชอบ
โอ้โห
ว่าคนอย่างฉันชอบ
เจ็บไม่เจ็บไม่เข็ดเข็ดไม่เข็ดไม่เจ็บไม่เสร็จเธอแค่แต่เราแบบ safe safe มันวัดกันแบบเน็ตเน็ตรู้ว่าเลยยิ่งโดนยิ่งคิดยิ่งอยากไปชิดไปติดเธอเธอยิ่งรักรักถูกใจฉันมากยิ่งอยากเจอ
เฮ้ย
คงคิดอาจจะเสียใจ ยิ่งจะแรงยิ่งโดนใจ เข้ามาเลยจะมาเลย right now ขอแรงแรงอีกนิดสิพูดแรงแรงอีกนิดสิฉันมันแสบความช้ำให้เธอก็ทำได้ตามใจ ขอแรงแรงกว่านี้อีกให้เธอจัดมันเลยเท่าที่มี ให้รู้ ว่าคนอย่างฉันชอบ
เออเบรกแดนไป
เบรกแดน
มันก็ต้องมีอยู่แล้วนี่มันรวมดาวแดนนะคะ
เออ เออ
เออโอ้โห
ขอแรงๆอีกนิดสิพูดแรงๆอีกนิดสิฉันมันแสบความช้ำให้เธอก็ทำได้ตามใจ
โอ้ my god โอ้โหเวอร์
ขอแรงๆกว่านี้อีกให้ได้จัดมันเลยเท่าที่มี
โอ้โหโอ้โห
ให้รู้ ว่าคนอย่างฉันชอบ
เฮ้ยเวอร์ว่ะ
ว่าคนอย่างฉันชอบ
Sadistic
ว่าคนอย่างฉันชอบ
Sadistic Sadistic ผมเลยอยากจะกรี๊ดไปถึงดาวอังคารจริง
เฮ้ยมันทำแค่นี้เองเหรอแรงอีกดีแรงอีกดี <laughs> ไม่ใช่หมายถึงเพลง
ๆอ๋อ นึกว่ายังจะให้แรงกว่านี้อีกคือ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
คือเอวหลุดออกมาแล้วอะ
ไม่ไหวแล้ว
คือถ้าแรงกว่านี้คือเอวหลุด
คือตีลังกาเตะหน้าพี่สาวแล้วว่า
เอางี้คือเนื้อเพลงมันก็ตามชื่ออะเขาเสพติดความเจ็บปวด
อืม เออ
ซาดิสอะคือคำว่าซาดิสมันคือคนที่ชอบความเจ็บปวด
ใช่
แบบฉันเป็น ซาดิส คือแบบว่าเธอจะพูดแรงแค่ไหนจะทำให้ฉันเจ็บช้ำแค่ไหนฉันชอบ
อืม ฉันชอบ
ยิ่งเจ็บยิ่งดี
ยิ่งเจ็บยิ่ง
มาแรงๆได้เลย
เออ
มันแบบมันถึงใจประมาณนี้
อะไร
เอาเราต้องเลือก main เราต้องเลือก main ในเพลงนี้เราทำมาตลอดถ้าเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเราจะมาชิโบชิเบะไม่ได้ว่าแบบว่าลืม เพราะว่าไม่ได้ react เอ็ม วี นาน โอเคแต่ฉันคิดว่าฉันกับเธอก็เลือกคนคนอยู่แล้ว
ยิงยาวว่ากระเป๋ายิงฉุบ
โอเคอ่ะเลือกเลย เลือกเลย
เรื่องน้องอู ไหนบอกเรื่องคนละคนไง
ฉันก็เลือกอู๋เหมือนกันค่ะ จบอย่างยาก
เฮ้ยตีลังกาเตะหน้าพี่สาว
ไม่ยาก เสียงดัง
นั่นแหละคือ ด้วยความที่เราเคยเห็น performance ของเอ่อ จุงมาแล้ว ของปอนมาแล้วในเพลงฉ่ำเคยเห็น performance ของน้องแซนต้ามาแล้วเพราะว่าดูรายการที่น้องไปประกวดมาเออก็เลยแบบว่าได้เห็น performance ของสามคนนี้มาแล้วแต่ว่าอู่เนี่ยเคยเห็นคลิปเต้นอยู่ไม่ไม่กี่คลิป แล้วพอมาเห็น performance ใน Jasper คือมันมันว้าวมากแล้วก็เสียงด้วยเพราะว่า รู้แหละว่าน้องร้องเพลงร้องเพลงเพราะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือน ได้รับการ train แล้วทำให้ skill ที่ที่เราเคยเห็นอ่ะมัน ถูก up ขึ้นนะจากที่เราเคยเห็นมาก็เลยรู้สึกว้าวกับน้องอู่มากก็เลยเลือกน้องอู่ในสำหรับเพลงนี้
ค่ะ อะไรอ่ะ ก็มึงพูดไปหมดแล้วให้กูพูดเลย
นั่นแหละ
ก็นั่นแหละค่ะ
ดังนั้นค่ะ
ใช่ค่ะก็นั่นแหละค่ะทำไมอ่ะ ไม่ก็คือ เลือกอู่เพราะว่าชอบเสียง
อืม
อืม คือเต้นลายเต้นนะเห็นเห็นแล้วเห็นเห็นตลอด
อืม
เออ แต่ว่าเสียงพอแบบมันมารวมกับอีกสองสามคนอะคือแบบไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินค่ะ
อืม
งง
จริง
คือแบบ อย่างอย่างที่ว่าแบบแต่ว่าเดาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าปอนต้องเป็น main rap
ใช
เพราะว่าเสียงเขาเหมาะกับแรปมาก
่ ใช่
คือแรปตั้งแต่ช้ำชะดำช้ำช้ำแล้วอะ
อืม
เออ แล้วคือแบบว่าพอมาอยู่กับวงนี้ยิ่งเข้ากับกว่าเดิม เพราะว่าเหมือนเขาเป็น main เป็น main rap แบบหนึ่งเดียวในวงนี้ คืออย่างตอนที่อยู่ feat กับ LYKN อะไรแค่เขามีแรปหลายคน
ใช่
คือฮงเนี่ยแรปหลัก แต่มันก็จะมีตุ้ยมีอะไรที่แบบก็แรปด้วย
เอ่อที่เป็นซับ
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าพอมาอันเนี้ยมันแบบฉุดฉายอะเออบอลฉุดฉายขึ้นมาแต่แบบว่า
อืม
ก็อย่างบอลกับจุงเราเห็นมาแล้วแหละเออในในในการ
อืม
performance ใน เอ็ม วี
อืม
อย่างซันต้าเราก็เห็นเห็นเห็นเขามาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไร
อืม
เพราะว่ามันดีมาตลอดทั้งจุง
ว้าวกับลุคแหละ
ว้าวกับลุคอย่างเดียว เพราะว่าทุกอย่างคือไม่ว่าจะเสียงหรือเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมันเห็นมาแบบว่าประจักษ์อยู่แล้วอะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว้าวกับ
อืมน้องว่าน้องเก่งใช่
กับความกับความสามารถ เพราะว่าเราเห็นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่า เอ่อลุคอะเข้ากันมาก
ใช่
คือ แล้วยิ่งการเล่นหูเล่นตายิ่งแบบว่าพอมันมาเป็น เอ็ม วี มันไม่ใช่แค่เราเห็นเขาคลิปเต้นที่เต้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ยิ่งเสริมส่งให้ความแบบว่าออร่าราศีมันจับอะ
จริง
ออร่าราศีคนพี่แบบพี่ศิลปินอะ
เออ
เออแต่แบบว่าที่เลือกอู๋อะเพราะว่าเซอร์ไพรส์กับอู๋
ใช
แบบ
่
อู๋เนี่ยเอ่อด้วยความที่ เหมือนเหมือนช้างเหมือนช้างเผือกที่อยู่ในป่า
อืม
feel แบบ oh my god จีมันไปคว้านหามาแล้วก็แบบ เหมือนกล่องสุ่มที่ได้ตัว secret อะ ไปจุ่มมาแล้วก็แบบว่าเออเหี้ยคือในในกล่องนั้นแม่งมีแบบสัพเพเหระเต็มไปหมดที่แบบมันเป็นความสามารถของเขาอะทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงทั้งนู่นทั้งนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
แล้วในคือดีใจกับอู่ที่แบบว่าในที่สุดน้องก็ได้เฉิดฉายขึ้นมาแล้วแบบว่าวันนี้ได้เป็นพี่ศิลปินแล้ว
อืม
เออเพราะว่าก็เห็นน้องอะแบบอะอย่างแบบเราเห็นน้องเต้นคลิปแบบ cover dance หรือแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นแบบว่าเต้นบ้างประปรายใน จี เอ็ม เอ็ม ที่แบบว่าลงคลิปเต้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราเห็นเขาแบบเป็นพี่ศิลปินที่แบบมี เอ็ม วี มีแบบ เป็นเพลงของตัวเองอะเออก็รู้สึกว่าดีใจกับน้องด้วยทั้งสามคนทั้งสี่คนเลยด้วยซ้ำ
อืม ใช่
ทั้งสี่คนนี้คือแบบ
ทุกคนเก่งมาก
คือเส้นทางความฝันอะคือเขาก็มีความฝันเป็นแบบ การเป็นศิลปินอะเออทำมาตลอดทั้งปอนทั้งจุงทั้งแซนต้า
ๆอืม
ทั้งอู่ด้วยก็กลายเป็นว่าวงนี้เหมือนสานฝันให้พวกเขาได้แบบว่าเออได้เฉิดฉายสักทีจากที่แบบว่าบามานะบักบั่นกันมาแบบว่ามันไม่ได้เดินง่ายๆอ่ะ
อืม อืม
คือกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เขาไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆก็ได้เป็นอ่ะ
อืม
คือ ทั้งสี่คนคือพยายามมาตลอดในการที่จะแบบฝึกฝนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้มันก็เห็นแล้วว่าการที่จับทั้งสี่คนนี้มาอยู่รวมกันมันเป็นอะไรที่คิดไม่ผิด
ใช่ใช่
เออแบบว่าไม่ว่าจะเสียงร้องการเต้นหรืออะไรก็ตามอะมันทำให้รู้สึกว่าวงนี้มันลงตัว
อืม
เหมือนแบบมันไม่ได้รู้สึกว่าดารามาร้องเพลงอะมันรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเออนักร้องศิลปิน
ศิลปินใช่
เออแต่ว่านั่นแหละที่เลือกอู๋ก็เซอร์ไพรส์จริงๆอะเออมันไม่ได้คิดว่าเขาจะชายได้ขนาดเนี้ย
อืม
แล้วแบบมันไม่จมเลยอ่ะมันแบบมันโดดขึ้นมาคือ่พี่อ่ะได้ยินเสียงอู๋ชัดมากแบบ
ใช
โหเสียงหวานมากเลยอะแล้วแล้วแบบเออลายตรงลายเต้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ
อืม
ชอบอะชอบส่วนตัวชอบเลยแบบว่าพอดูแล้วชอบเลย
อืม ใช
อื่ม
แล้วก็รู้สึก ยินดีกับซานต้าด้วยเพราะว่า เพราะว่าดูดูรายการที่ที่น้องไป ไปแข่งมาแล้วก็รู้สึกว่าน้องมีความฝันที่อยากจะเป็นแบบศิลปิน แบบมาด้านเนี้ยจริงๆเออก็ยินดีด้วยที่วันนี้ได้เป็นแล้วนะครับ
อ๋อไม่ว่าวงนี้จะหล่อแค่ไหนแต่สุดท้ายเขามีแฟนกันหมดแล้วค่ะ
จริงอ่ะ
คืองงอ่ะคือแบบ
ไม่มีใครโสดเลยอ่ะ
เอางี้นะดิสแพดไม่ต้องลง คือมีแฟนก่อนจะมาเป็นศิลปินค่ะ
เออ จริงเปิดเปิดตัวเองด้วย เปิดแฟนลงโซเชียลช่อง
ทุกคนให้ไปสาววายหน่อยแล้วกันเนาะมันก็ เออมันก็น่ะก็ขอมโนขออะไรไปหน่อยก็เฮ้ยเอาอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเอา ก็พูดพูดมากมายสุดท้ายไปสาววายเหมือนเดิม
วันเดบิวต์ วันเดวันเดบิวต์ได้ดอกไม้คนละช่อ
ใช่ก็ถูก
มีคนมาฟ้อง
เป็นไรอ่ะ
เป็นสาววาย นั่นแหละครับ
อ่านั่นแหละค่ะ ฝากวงน้องใหม่ ที่คนในวงไม่ได้ใหม่
อ่า
เราเห็นค่าหน้าค่าตาในวงการนี้มาแบบว่านานแล้ว
ใช่
แต่ว่าวันนี้เขาเดบิวต์เป็นศิลปินแล้วในค่ายไลเซอร์
ใช่เป็นบทบาท เป็นบทบาทใหม่
ฉันไม่รู้ว่ามันคือคำว่าโปรเจกต์เนี่ย มันจะทำไปนานไหมหรือว่ามันจะเป็นวงไปตลอด
ใช่ อืม
แต่ว่าดีใจที่ทำออกมานะ เพลงมัน่
ใช
ดีแบบว่าติดหู แล้วก็เอ่อน้องๆ perform ดีมาก
ใช่
อืมอยากดูได้ขึ้น T-Pop Stage นะ
อืม
อยากฟังสดๆ
ขอให้โปรเจกต์ได้มีแบบว่า comeback
ได้มีหลาย ๆ เพลง
ใช่
เออ อยากจะรอติดตามผลงานต่อไปนะจ๊ะ Jasper
yeah
เอาละจ้าวันนี้ไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
like share subscribe
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งถ้าสำหรับติ่งจามาเสิร์ฟก็ติดตามชมนะจ้าวันนี้ไปแล้วจ้า
ก็ดี
บ๊ายบาย